เร็วเร็ว เดินมาลูกเดินมาค่อยๆเดินมาเร็ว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 คนเก่งเอา โอ้ย เขาจะแม่นเนาะ ค่ะ คุณคะ เชิญรับประทานอาหารเช้าค่ะคุณ คุณคะเชิญค่ะ อืม ต้องดูแลกันเบลอนี้เลย แต่นางก็จะเดินไม่ค่อยไหวแล้วล่ะค่ะ เพราะว่านางอายุเยอะแล้ว ขาหลังก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยต้องประคบประหงมดูแลพิเศษหน่อย แต่ถ้าเวลาได้ไปเที่ยวนี่ อืม เริ่มตัวปลิวเลยล่ะค่ะ <laughs> พี่บาว นี่ไงของหนูอยู่ตรงนี้ลูก นี่ของพี่บาวอยู่ตรงนี้ ของพี่บาวอยู่ตรงนี้ค่ะ